สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Think TV นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับที่พี่หมีทำการรีวิวเจ้าตัว Shield Camera Man ไปนะครับว่ามันเป็นตัวที่สามารถป้องกันการ stun ได้นะครับซึ่งป้องกันในตัวมันเองนะครับแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้นะพี่หมีจะลองเอาไปลงใน map ไก่งวงนะครับโดยเอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยจะเอามาแทนเจ้าตัวMedic Camera Man นะครับซึ่งเป็นตัวหมอพูดง่ายๆก็คือตัวหมอนะครับคือตัว unit ของเราโดน stun เนี่ยแล้วมันก็หลับใช่ไหมฮะ พี่หมีจะลองเอาตัวนี้ไปดูนะครับว่ามันจะสามารถป้องกันการ stun ให้กับ unit อื่นๆของเราได้หรือเปล่านะครับถ้าได้นี่พี่หมีว่าแจ่มแมวมากเลยนะไปลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราวางตัวเงินตรงนี้ก่อน step การเล่นก็จะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะวางเจ้าตัว Shield Cameraman แทนเจ้าตัว Medic เจ้าตัว Medic นี่ ถึงจะป้องกันการ stun ได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังหลับอยู่ดีนะฮะแต่ว่ามันก็จะอารมณ์แบบว่าเฮ้ยหลับทำไมวะตื่นเร็วๆอะไรอย่างงี้ก็ปลุกตัวเรานะครับ <laughs> แต่พี่หมีว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับลองดูว่ามันจะกันการ stun ได้ไหมนะ ตอนนี้เราวางตัวเงินครบแล้วนะฮะ แล้วเราก็วางเจ้าตัว Turkey Speaker Man ต่อเลยแล้วก็อัพไป เดี๋ยวอัพตัวเงินต่อ ตอนนี้เรา วางตัวต้นเกมจนครบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะวางเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งเดิมนะฮะเดี๋ยวเราอัพไปก่อน แล้วเดี๋ยวพี่หมีจะวางอ้อลืมอุ้ยพี่หมีลืมวางหุ่นยนต์ว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรยังทันอยู่นะครับยังได้อยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวตัวหุ่นยนต์เสริมตรงนี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวตีไม่ทันเพราะมันจะเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะยิงมัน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  ตัวนี้หลุดแน่เลยปับหลุดไปหนึ่งตัวนะไม่เป็นไรยังชิลอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กลางเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการวาง เจ้า Shield Cameraman แล้วเพื่อป้องกันพี่ไททันของเราไม่ให้โดนโจมตีนะฮะโอเคตอนนี้เราวางมาถึงกลางเกมแล้วนะครับเดี๋ยวพี่หมีขอจะวางเจ้า shield ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็อัพไปสักหนึ่งทีนะครับให้มันป้องกันเจ้า Titan Camera อัปเกรดเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องอัพตัวนี้ให้ถึง 10,000 อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งการวาง Titan Cameraman อัปเกรดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ตัวนี้ป้องกันเนาะโอเค 10,000 แล้ว แล้วเดี๋ยวพี่หมีจะวาง Titan Camera อัปเกรดอีกตัวหนึ่งตรงนี้ เอาไป แล้วก็เดี๋ยวจะวาง Shield Cameraman อีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับเป็นการป้องกันแบบตัวต่อตัวไปเลยนะวิตัวนี้มาแล้วดูดิมันจะหลับไหม โอ้ไม่เป็นไรนะครับ คิดว่าป้องกันได้อยู่นะต้องรอดูเจ้า UFO นะว่ามันจะยิงโดนหรือเปล่านะครับตอนนี้ Titan Cameraman อัปเกรด2ตัวของพี่หมียังไม่หลับเลยนะ ยังไม่มีการหลับเลยนะครับ เราต้องดูเจ้าตัวเลเซอร์ด้วยนะครับว่าเจ้าตัว UFO นะครับมันจะยิงเลเซอร์ได้หลายหลายทางนะครับ เราไม่รู้ว่าตัวนี้จะดูดซับหรือเปล่าดูดซับการโจมตีหรือเปล่านะครับไหนเจ้า UFO นะไม่เห็นมาเลยวะ <laughs> โอ้ไปไหนเนี่ย เจ้า UFO เอ๋ย อุ้ยโดนอะไรเข้าไปอ่ะแต่ไม่หลับ ยังอยู่ดียังอยู่ดีโอเคตอนนี้ 10,000 Titan Camera อัปเกรดตัน2ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่หมีจะวางตัวนี้อีก1ตัวแล้วกัน ปาบอัพไม่ได้โอเคแล้วก็เอา เจ้า Shield Camera วางตรงนี้ โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นการ support ที่สุดยอดมากนะฮะนี่ไง UFO มาแล้ว ยิงโอ้โห UFO ยิงแต่ว่ายิงโดนตัวโล่อย่างเดียวเลย โอ้โห คือปกติถ้าเกิดเราวางเจ้าตัวหมอหรือว่าตัว medic ไว้ตรงนี้นะครับมันก็จะโดนยิงอยู่ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีตัวโล่ป้องกันนะครับเมื่อกี้ UFO ยิงไม่โดนนะ นี่เห็นไหม นี่ยิงโดนแต่ตัวโล่อย่างเดียวเลยอะ เฮ้ยเฟี้ยวอะตอนนี้ ปกตินี่หลับเป็นแถบแล้วนะครับ Titan Camera อัปเกรดจะโดนสถานะหลับเป็นแถบเลย แต่นี้ไม่โดนนะ นี่ไอตัวนี้ก็ยิงไม่โดนนะครับ ตัวโล่ดูดอย่างเดียวเลย ยิงโดนแต่ตัวโล่นะมีอัพหน่อยดีกว่านะครับ จะได้ตีแรงขึ้นมาหน่อย คือเลเวล3นี่ก็ damage 3,000 แล้วนะครับ สุดยอดนะ ไม่ธรรมดานะ ดูดิ นี่เห็นไหมโดนยิงอีกแล้วอ่ะ แล้วก็ดูดซับพลังการโจมตีไว้ได้หมดเลย ทำให้อัปเกรด Titan Camera ของเราเนี่ยสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับดูโดนระเบิดก็ไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้นี่เห็นไหม โอ้โหสุดยอด โอ้ นี่มันสายแท้งที่แท้ true เลยนะฮะเจ้าตัว Shield Cameraman เนี่ยโอ้โห อันนี้อัปเกรดไททันยังไม่หลับสักตัวเลยรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับ map นี้ เดี๋ยวพี่หมีจะโอเคตอนนี้อัปเกรดไททันเต็ม3ตัวแล้วนะครับเดี๋ยววางตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ้าว ตัวเต็ม <laughs> ตัวมันล้นนะเดี๋ยวพี่หมีขอขายตัวนี้ แล้วก็วาง นี่ปาบอัพ ไม่มีคำว่าหลับ ไม่หลับอีกต่อไปนะครับ ทำให้การฟาร์มเงินของเรานั้น ง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับง่ายมากๆดูซะก่อนนี่โอ้โหเป็นไง รับกระสุน รับเลเซอร์ รัวๆ ต่อให้เจอ Ultra Toilet นะฮะ อันนี้เป็นตัว Ultra Laser Toilet นะครับ มีเลเซอร์กี่อันวะเนี่ย โอ้โห เป็น 10 อันนะครับ แต่ก็ยิงไม่โดน โอ้โห พี่ Titan Camera ของเราบอกว่าชิวๆเลย พี่ยืนยิงได้แบบชิวๆเลยนะฮะ ไม่มีคำว่าหลับทำ damage ได้แบบ 100% ตีอย่างเดียว เอ๊ะดูซะก่อน โอ้โห เป็นไง โดนยิงแล้วโดนยิงอีก เจ้าตัวโล่ของเราไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นะครับ ตัวโล่ก็สามารถที่จะซับ damage ได้หมดเลยนะครับ ยืนรับตีนแทนเพื่อนนั่นเองนะฮะ <laughs> ยืนรับตีนแทน พี่อัปเกรด Titan Camera ของเรานะ มันสุดยอดจริงๆ ตอนนี้ดำเนินมาถึง wave ที่ 42 แล้วนะครับ เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ เล่นชิวๆขึ้นเยอะเลย ตันไป 4 ตัวนะครับ Camera Upgrade ของเรา ปกตินี่พี่หมีบอกเลยนะครับว่ามาถึง wave 43 ได้นี่ต้องมี อัปเกรด Titan Camera อย่างน้อยสัก 5 ตัวนะครับ ถึงจะไหวนะ ตอนนี้มีแค่ 4 ตัวเอง นี่เป็นไง รับ damage ทุกอย่างนะครับ รับได้หมด เดี๋ยวพี่หมีขายหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเพื่อที่จะวางเจ้าตัวนี้อีก 1 ตัว มองไหนดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ up ไป up ไปเลยเลเวล 3 up อีกอ่ะเพื่อจะได้ตีแรงขึ้นนะ มันตีแรงด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ support เพื่อนอย่างเดียวนะ ตีแรงด้วยนะครับ wave 45 กับอัปเกรด Titan Camera แค่ 4 ตัวเองนะครับ ใช้แค่ 4 ตัวเอง ยังไม่หลับเลยนะ ตั้งแต่เล่นมานะครับ มันจะสุดยอดอะไรขนาดนี้ ดีจริงๆเลยอ่ะพี่หมีวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งดีกว่า ปรับวางไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขายตัวเงินนะฮะ 1 ตัว แล้วก็วางตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ วางดักตรงนี้นะฮะ แต่ว่าวางไม่ได้ เพราะว่าวาง unit ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ทำการอัปเกรดแทนแล้วกันนะฮะ จะได้ถือโล่สีฟ้า นี่ โอ้โห เท่ ไม่มีหลับ ดูซะก่อน โอ้ บอกเลยว่าชิวๆนะฮะตัวนี้ยังหลับอยู่นะครับ เพราะว่า เราไม่มีตัวป้องกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาตัวป้องกันมาวางตัวนี้ แต่ว่ายังวางไม่ได้นะครับ wave 49 แล้ว ดู ไอตัวนี้วิ่งเข้ามาชนก็ไม่โดนนะครับ โดนตัวโล่แทน wave 50 พี่หมีจะขายตัวทิ้ง ขายตัวเงินทิ้งให้หมดนะครับ โอเค ตัวเงินไม่จำเป็นแล้ว ขายทิ้ง แล้วเดี๋ยวเราวางพี่โล่ตรงนี้ ป้องกันไว้นะครับ ไม่ให้โดน เฮ้ย โอ้โห จำ ตอนนี้ Titan Camera อัปเกรดมี 5 ตัว แล้วก็เดี๋ยวเราจะวาง ตรงนี้เพิ่ม 1 ตัว ปั๊บ แล้วก็ ไททันตรงนี้ เอา วางไม่ได้อะเดี๋ยวนะ ตัวไม่พอนะฮะ เราต้องขายตัวเงินเพิ่มอีก ตัวเงินหลับอยู่ ขายไม่ได้ <laughs> Sell ตัวเงินแล้วก็วางตรงนี้อีกหนึ่งตัวป้าบแล้วเดี๋ยวเราจะไปอัพพี่ใหญ่ไม่ใช่พี่ใหญ่อัพตัวนี้นะครับตอนนี้มีอัปเกรด Titan Camera 1 2 3 4 5 6 6 ตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า พี่หมีรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะครับอัปเกรดไททันที่มีตัวโล่ป้องกันอยู่ยังไม่หลับสักตัวเลยนะนี่นะปกตินี่เราจะต้องรีบขายตัวเงินนะครับเพื่อที่ว่าจะมาวางเจ้าหุ่นยนต์แถวๆนี้อย่างน้อยอีก4ตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องนะครับ <laughs> ไม่ต้องรีบร้อนขายตัวเงินแล้วนะชิวๆเลยมาแล้วเจ้าไก่งวงยักษ์ เจ้า Giant Turkey Toilet ยิงเลเซอร์มาเหรอไม่โดนหรอกนี่โดนตบเข้าไป โดนกระซวก เอื้อเลือด4 ล้านแล้วยังไง นะโดนกระทืบ ตายเหมือนเดิม เรียบร้อยโอ้โหผ่านอย่างง่ายดายนะครับในเวลา 18.48 นาทีโอ้โห เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับเจ้าตัวใหม่นี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวใหม่ที่ สมควรที่จะมีอย่างยิ่งนะครับเป็นตัวที่สมควรที่มีติดบ้านไว้นะครับ <laughs> เอาไว้ป้องกัน unit ของเรานะครับซึ่งมันเทพมากเลยตีแรงด้วยนะครับแล้วก็ตีไกลด้วยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่หมีด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะเดี๋ยวจะพลาดคลิปสนุกๆจากพี่หมีนะจ๊ะวันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย